Q Q you and you stick like glue Qua Qua Queen Qua Qua Quilt Qua Qua Question พี่พอขวานทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่ยังมีหน้ามันขามีเหรอต้องพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอวรันนี้ไเอาชูวเข้ามาในห้องเนี่ยไอ้แก่ไอเหรอพี่แก่ไอเหรอทำไมตอนทันตั้งแต่แรกไม่คิดพวกแกสองคนที่มาเร็วทั้งคู่ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมากไม่คอ้ออพี่ครับพี่ใจเย็นครับค่อยๆคุยค่อยใจยนะ <c oughs> เนี่ยไปเลยแต่ละเล้ว <Okay. S 1> แกไม่รู้เหรอว่าผู้หญิงเขาเก็ผัวแล้ว <c oughs> รู้ครับ <c oughs> รู้ลิงข้าวเร,รอเนเลยฮะมะบาปก,กรรม เจะเป็นบาปกรรมวางไหมไอ้น้องนี่แกนอกใจไปมีชูรกับเสียคนอื่นแล้วเกิดมาเท่าลหกัดูดูดูตั้งสติตั้งสติครันอย่าชื่อนะไอ้นี่เันโกหกร้อดแหนะนะซันนีนเข็นใจหมดแล้ว ก็หนุ่มๆขอโทษนะก็ยงังโทษให้หนุ่มนะหนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะเสียใจก้อยตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสแค่ไหนก็รอแต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีถู้เนี่ยครั้งยังจะกอรดรอนะก้อยใส่บอกอาไปชีวิต้ฉันได้แล้นะ

มีกันเมลเรื่องล้ไมไ,ไรเนี่ยมอืมน้ำปลางบพอทีท่ะทละทอนต่สำหับสุภาษิานวันนี้นะคะสุโขทัยใาน,าน,นางแผ่นดินไม่อาจจะเรีนจำเมือนกันมมกน,น,นั่นะครับปีใท้คำวันนี้นะครับ ของเกษตรกรเดอนมินทป,ป well. ีสอมพันปีา5้อกสิบซึ่งเป็นวันเริ่มต้นของการพปลุกแลบไปพองผาปีนะครับสวัสดีครับื ชาติบ้านเมืองคือชีวิตเลือดเนื้อและสมบัติของเราทุกคน,นกลนะและการํำรงรักษาชาตินปนพักนั้น,นมีใช่หน้าที่ของบุคคลกไม่มีใช่หมู่ใดโดยเฉพาะหาาแต่เป็นหน้าที่ของทุกๆฝ่ายทุกๆคนที่จะต้องร่วมมือกระทำพร้อมกันไปโดยสอดคล้อง,เ,งเพื่อภูมกันพระบรมราโชว,วาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศ มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรม,มนาถบพิตร